โคนนทิ เปิดตำนานเทพพาหนะแห่งศรัทธา ผู้เฝ้าประตูสู่พระศิวะ หากคุณเคยไปสักการะพระศิวะ คุณจะต้องเคยเห็นโคนนทิ Nandi หรือโคอุสุภราช นั่งหมอบอยู่เบื้องหน้าวิหารอย่างสง่างาม โคสีขาวตัวนี้ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่ท่านคือสัญลักษณ์แห่งความจงรักภักดีสูงสุด และเป็นครูสอนสมาธิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศาสนาฮินดู ประวัติและกำเนิดจากฤาษีสู่เทพบริวาร ชื่อนนทิมีความหมายว่าความสุขหรือความปิติยินดี ซึ่งสะท้อนถึงสภาวะที่จิตสงบจากความภักดี ตำนานหลักที่ปรากฏในคัมภีร์ปุราณะ เล่าถึงกำเนิดของท่านไว้ดังนี้ โอรสแห่งความเพียร พระฤาษีศิลาดะได้บำเพ็ญตบะอย่างหนัก เพื่อขอโอรสผู้เป็นอมตะจากพระศิวะ พระศิวะจึงประทานพรให้เกิดบุตรชายผู้บริสุทธิ์ ชื่อนนทิ ออกมาจากกองไฟพิธีกรรม ความภักดีที่เปลี่ยนชะตา นนทิเติบโตมาพร้อมกับความศรัทธาอันแรงกล้าต่อพระศิวะ ท่านบำเพ็ญเพียรจนได้รับพรสูงสุด ให้เป็นหัวหน้าคณะบริวาร กานาส เป็นผู้เฝ้าประตูแห่งเขาไกรลาส และเป็นเทพพาหนะที่เคียงข้างพระศิวะตลอดกาล ร่างครึ่งเทพ บางตำนานเรียกท่านว่า นนทิเกสร ซึ่งหมายถึงท่านในร่างครึ่งคนครึ่งวัว หรือเทพที่มีใบหน้าเป็นโค แสดงถึงสถานะที่สูงส่งของท่าน นอกจากนี้ยังมีอีกตำนานที่กล่าวว่า ท่านเกิดจากโคเผือกที่ปรากฏขึ้นหลังจากการกวนเกษียรสมุทรและถูกถวายแด่พระศิวะ ความสำคัญทางจิตวิญญาณ บทเรียนแห่งการเพ่งมอง ตำแหน่งที่ตั้งของโคนนทิมีความหมายลึกซึ้งที่เชื่อมโยงถึงหลักปฏิบัติในหลายศาสนา สัญลักษณ์ของสมาธิ ในวิหารของพระศิวะ นนทิจะนั่งหมอบเพ่งมองไปที่ศิวลึงอย่างไม่มีวันละสายตา นี่คือการสอนว่าจิตวิญญาณปัจเจกชน นนทิ ต้องรวมจิตให้เป็นหนึ่งเดียว และเพ่งสมาธิไปที่พระเจ้าสูงสุด ความจริงสูงสุด โคแห่งธรรมะและความบริสุทธิ์ โคสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ และเป็นสัญลักษณ์ของธรรมะ ความถูกต้อง การที่ท่านเป็นพาหนะจึงหมายถึงพระศิวะทรงขับเคลื่อนอยู่บนความบริสุทธิ์และเที่ยงธรรม ผู้ส่งสาร ผู้ศรัทธานิยมกระซิบคำอธิษฐานที่ข้างหูของนนทิ เชื่อว่าท่านจะนำสารนั้นไปทูลต่อพระศิวะ ทำให้คำขอเป็นจริง นนทิกับการประยุกต์ใช้ในชีวิต หลักคิดสู่ความสุข ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาใด เรื่องราวของนนทิสอนให้เราได้ตระหนักถึงหลักการดำเนินชีวิตที่สำคัญ กายอยู่โลกใจอยู่ธรรม การที่นนทิอยู่นอกวิหาร แต่จิตใจจดจ่ออยู่ภายใน สอนให้เราสามารถใช้ชีวิตท่ามกลางความวุ่นวายของโลกธรรม แต่จิตใจของเราต้องตั้งมั่นในสติและความสงบเสมอ ความภักดีเท่ากับพลัง ความภักดีอันแรงกล้าของท่านสะท้อนถึงศรัทธาและความเพียร หากเรามีความศรัทธาในเป้าหมายหรือความดีงามอย่างแน่วแน่ เราก็จะมีพลังในการก้าวข้ามทุกอุปสรรค โคนนทิจึงเป็นมากกว่าเทพบริวาร ท่านคือต้นแบบแห่งความเพียรและสมาธิที่แท้จริง เป็นสะพานเชื่อมให้เราเข้าใจถึงหนทางสู่ความสงบและปิติภายในใจ